จากสถานการณ์โควิด-19 ทำให้เกิดภาวะขาดแคลนอาหาร กรมการพัฒนาชุมชนจึงได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 มาประยุกต์สู่การปฏิบัติในระดับครัวเรือน โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่ใจ ได้ส่งเสริมให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เป็นกลไกขับเคลื่อนให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีทุกระดับ ปลูกพืชผักสวนครัว ทำให้ได้รับประทานพืชผักปลอดภัย ลดรายจ่ายในการดำเนินชีวิตในครอบครัว แบ่งปันพืชผักสวนครัวร่วมกัน เพื่อป้องกันปัญหาภาวะขาดแคลนอาหาร และส่งเสริมบทบาทของสตรีในการดูแลความเป็นอยู่ของครอบครัวในภาวะวิกฤต สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่ใจ ร่วมกับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอแม่ใจ และคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอแม่ใจ ได้จัดกิจกรรมคิกออฟ โครงการสตรีแบ่งปันรัก ปลูกผักปลอดภัย เมื่อวันที่ 21 เมษายน 2563 ณ บ้านพักนายอำเภอแม่ใจ เพื่อเป็นแบบอย่างเชิงสัญลักษณ์ให้กับสตรีอำเภอแม่ใจได้ไปขยายผลและดำเนินการที่บ้านของตนเอง โดยประสานภาคีเครือข่ายในการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ผักสวนครัว องค์ความรู้ในการปลูกผัก เช่น สำนักงานเกษตรอำเภอแม่ใจ ธกส.อำเภอแม่ใจ รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตพื้นที่อำเภอแม่ใจ และคณะทำงานขับเคลื่อนในระดับตำบล เป็นพี่เลี้ยงคอยติดตาม ให้การสนับสนุน และได้จัดตลาดเพื่อแสดงและจำหน่ายผลผลิต ณ ที่ว่าการอำเภอแม่ใจ และส่งเสริมให้จำหน่าย ณ ตลาดนัดชุมชนคนไทยยิ้มได้ โครงการสตรีแบ่งปันรัก ปลูกผักปลอดภัย เป็นโครงการที่ทำให้สตรีอำเภอแม่ใจทุกครัวเรือน ได้มีผักปลอดภัยไว้รับประทาน มีการแบ่งปันพืชผักกันในครัวเรือนใกล้เคียง ที่เหลือนำไปถนอมอาหาร แปรรูป และนำไปจำหน่ายในตลาดใกล้เคียง ทำให้สตรีและครอบครัวมีความมั่นคงทางอาหาร สามารถอยู่รอดในภาวะวิกฤตได้
เจ้า หวัดดีเจ้า จื้อเยาวลักษณ์ ใจแลเจ้า เป๋นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเจ้า ของอำเภอแม่ใจ พอดีก็ได้เข้าร่วมโครงการแบ่งปันรักปลูกผักปลอดภัยของอำเภอแม่ใจเจ้า ครัวเรือนของข้าเจ้าก็ได้มาปลูกผักในครัวเรือน และก็สร้างเครือข่ายของหื้อสตรีภายในชุมชนตี้เข้าสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตวยกั๋น และมาสร้างเครือข่ายปลูกผักของเกษตรปลอดภัยตี้ของตำบลบ้านเหล่าเจ้า แล้วก็มีก๋านแบ่งปั๋นเมล็ดพันธุ์หรือว่าต้นกล้ากั๋นไปปลูก ก๋านตี้มีเครือข่ายปลูกผัก แล้วก็ปลูกผักกิ๋นเองนะคะ ก็ทำหื้อมีเปื้อนนัก แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องก๋านปลูกผัก แล้วก็แต่ประโยชน์ส่วนตั๋วในครอบครัวของก็ลดของข้าเจ้าลดรายจ่าย แล้วก็บางทีก็เพิ่มรายได้ค่ะ เพราะว่าถ้ามีเหลือจากแบ่งปั๋นแล้วก็มีก๋านขายจำหน่าย ก็สร้างรายได้เพิ่มขึ้นมา ก็ได้กิ๋นผักตี้ปลอดภัย แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ คนในครัวเรือน มีความสุขเจ้า ต๋อนแลงมาก็มาจ้วยกั๋นเยียะสวน อบอุ่นเจ้า